โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาบอกครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการจะเล่น เจ้าตัว DJI Neo นะครับเป็นเจ้าตัวเซลฟี่โดรนตัวแรก นะครับคนนี้ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับก็ซื้อเจ้าตัว DJI Neo ลำแรกโดรนตัวแรกของผมเหมือนกันครับก็จะมาแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับซื้อให้แบบครบชุดไปเลยดีที่สุดครับเพราะว่าอย่าเป็นเหมือนผมนะเพราะว่าผมซื้อมาแค่เจ้าตัวโดรนตัวนี้นะครับ หกพันหกร้อย บาทใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าแบตมันใช้ได้ประมาณสิบ สิบห้านาทีประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็หมดแล้วก็เลยคิดว่าเอ่อคือผมมาต้องมาทำงานด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วแบตเท่านี้ไม่เพียงพอแน่นอนก็เลยไปซื้อ หาซื้อแบตมาเพิ่มนะครับปรากฏว่ามันยัง ไม่มีคนขายเท่าไหร่ทีนี้ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาก่อนครับเพราะคิดว่าในการที่จะ คุมเจ้าตัวกล้องอ่ะเราจะใช้เซลฟี่ไม่ได้ละเพราะว่าเราจะต้องทำงานเนาะก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับผมก็ มันมีหลายราคาเนาะแล้วก็ ผมซื้อมาในราคาที่ค่อนข้าง ค่อนข้างถูกกว่าตลาดนิดนึงแล้วกันเนาะก็อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เนาะก็หาละบางคน ขายแพงกว่านี้เยอะนะครับผมก็ได้ในราคาที่สาม สามพันเจ็ดร้อย นี่คือต่อราคาด้วยนะก็ก็เลยโอเคอ่าโอเคได้ตัวนี้มาเสร็จแล้ววันนี้ครับเพิ่งไปเจอมาสดๆเลยนี่ ไปแบตมาครับแบตแล้วก็เอ่อเป็นหับชาร์จแบตนะครับที่เขาว่าชาร์จได้นานขึ้นนะครับก็เลยเอาเดี๋ยวเอามาลองใช้ดูปรากฏว่าเขาขายอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเอ่อ เนี่ย แค่ตัวหับเนาะมันจะทำให้ชาร์จไวขึ้นแล้วก็ชาร์จได้หลายช่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็แบตเนี่ยที่เขาขายแยกกันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกัน ก็ลองคำนวณดูครับก็คือเจ้าตัว สองอันเนี้ย สามพัน ผมซื้อมาในราคา สองพันแปดร้อย นะครับผมแล้วก็อันนี้ ในราคาเกือบ สี่พัน อ่ะประมาณนี้แหละซื้อมาในราคา สามพันเจ็ดร้อย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สามพันเจ็ดร้อย ครับกับ สองพันแปดร้อย อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทครับทุกคนแล้วก็เจ้าตัวโดรนตัวเนี้ย หกพันหกร้อย บาทนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมจ่ายไปในราคาอ่า หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทเนาะโดยที่แบตยังได้ไม่ครบด้วยนะ ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับถ้าอยากจะได้ โดรนจริงๆอ่ะเอามาเล่นเนี่ยมือใหม่เลยนะแนะนำเลยครับว่าให้ซื้อเจ้าตัว combo set เลยดีกว่าเนาะในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็จะได้แบตสามก้อนเลยเต็มๆเนาะแล้วก็ได้เนี่ยทุกอย่าง มาครบเลยเนี่ยถ้ามาซื้อที่หลังแบบผมนะมันก็จะแบบเสียตังค์อันนี้แบตยังไม่ครบนะก็สมมุติว่าซื้อไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย เนาะคือตอนเนี้ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทบวก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน หกร้อย บาทนะครับผมแพงกว่ากันเยอะเลย
Low battery. Aircraft landing automatically.